พรุ่งนี้คู่พระนางมาริโอเมาเลอร์และ Yaya Urassaya จะควงกันมาแจกความสดใสในรายการสีสันบันเทิง ก่อนจะ grand opening เรื่องราวความรักของตัวละครก้าวกล้าสายขิม ที่ location สุดคลาสสิกอย่างตลาดพลูในละครคือเธอ แอบบอกสายเช็คอินไว้ก่อนเลยว่าถ้าไม่อยากตกเทรนด์เตรียมตามรอยกันด่วนๆเลยค่ะ ขึ้นชื่อว่ามาริโอ Yaya ก็เตรียมพบเคมีดีงามตั้งแต่ตอนแรกกันได้เลยค่ะ โดยฉากเปิดเรื่องทั้งคู่พาแฟนๆ ไปชิลกันที่ตลาดพลูสัมผัสบรรยากาศชุมชนและสิ่งแวดล้อมที่ก้าวกล้าอาศัยอยู่ และเป็นการสัมผัสสิ่งแวดล้อมใหม่ๆของคุณหนูสายขิม ให้ได้ปลดปล่อยความสนุกไปกับเด็กๆ เบื้องหลังการถ่ายทำอบอุ่นสุดๆ เพราะแฟนๆ มาให้กำลังใจกันล้นหลาม จนพระนางคู่นี้ถึงขั้นยกนิ้วให้ด้วยความประทับใจ มารอดู destiny การเจอกันครั้งแรกของสายขิมกับก้าวกล้าในคือเธอค่ะ
ในเรื่องเป็นครั้งแรกที่ได้ทำอะไรโซโล่ค่ะ
แถวนี้เป็นเป็นย่านที่ก้าวกล้าพักอยู่ครับ ก็จะมีความแบบชุมชนหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้มาตลาดพลูนะคะ อบอุ่นมากเลย
คนมาเยอะไหม
คนเยอะมากเลย
แฟนคลับแถวนี้เขาก็มากันเยอะเลยครับ มาต้อนรับพวกเราเราก็ happy ครับ
ฝากด้วยนะคะสำหรับคือเธอนะคะ เป็นการเปิดตัวที่แบบน่ารักมากๆ
และสองสาวผู้จัดผู้กำกับพี่แอนทองประสม พี่แอลอัมไพพร ขอนำทัพพระนางมาริโอเมาเลอร์ Yaya Urassaya ออกแบบชุติมณฑน์ป๊อปทัชธร พี่แซมยุรนันท์พี่ลูกเกดเมทินี ผู้พันเบิร์ดมาพูดคุยถึงซีนต่างๆ ในละครคือเธอ ทั้งฉากรักโรแมนติก ฉาก drama จับใจ ฉากตลกขบขัน พร้อมเบื้องหลังแบบ exclusive กว่าจะมาเป็นละครคือเธอ ในคือเธอ Special ห้ามพลาดสี่โมงครึ่งเย็นวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ค่ะ